จักรู ในที่สุดเราก็เซ็งเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจึงมาเพิ่มไขมันด้วยการมากินอาหารอยู่ 小吃街เนาะก็คือถนนถนนคนย่างแบบย่างกินย่างไปกินไปประมาณนี้หั้นนะ อยู่ห่างจากบ่อนลาพักหั้นประมาณเจ็ดกิโลขี่รถมาเนาะ มาฮอดแล้วเราก็สิเลาะซื้อเครื่องที่เราคิดว่าเราอยากกินกันก่อน จะมีเครื่องกินยอกๆย่อยๆของหวานของคาวอิหยังต่างๆมีหมดเลย มีเครื่องกาแฟลาวแล้วก็กาแฟไทยนำ แต่ว่าลาวบ่กินกาแฟก็เลยบ่ได้กินเนาะ แล้วตอนนี้นี่เราก็แยกย้ายกันพากันมาซื้อสิ่งที่ตัวเองอยากกินแล้วก็สิพากันไปนั่งอยู่โต๊ะอาหารที่อยู่ในร้านเขาเจ้าเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย已经差不多了 ตอนนี้กำลังซอกว่าจะไปนั่งกินอยู่ร้านใด แล้วเราก็เลือกเสี่ยวหลง虾烧烤เนาะ อาหารเต็มโต๊ะเลยทั้งของหวานของคาวรวมๆกันไปเลยจ้า แล้วอาหารเราเนาะก็จะประมาณนี้ อันนี้แม่นเจียนโต้ฝู โต๊ะข้างๆหั้นก็จะแม่นปั่นโต้ฝู 铁板虾骨、茄盒、烤洛、酱香饼。แล้วตอนนี้เนาะก็จะเป็น茄盒 茄แม่นมะเขือยาวเนาะ 盒แม่นกับก็คืออยู่ในกับมะเขือยาวอยู่ในกับ茄盒 รสชาติเป็นแนวใดนั้นก็คือเบิ่ง reaction ของลาเองก็แล้วกันว่ามันเป็นแนวใด มีทั้งสิ่งที่เรามักแล้วก็สิ่งที่เราบ่มัก ซึ่งเราก็เว้าบ่ได้เนาะว่าแซ่บบ่แซ่บแต่ละคนก็มักบ่คือกัน ตัวที่เรากำลังกินนี่แม่นเสี่ยวหลง虾贝贝面เนาะ ก็คือกุ้งกับเส้นหั้นแหละเว้าง่ายๆ อันนี้ก็กุ้งรู้สึกว่ามันอยากแห้งๆ แล้วตัวนี้นี่แม่นแม่นหยัง อ๋อ มันเป็น铁板虾骨เนาะก็แม่นกุ้งหั้นแหละเนื้อกุ้ง แล้วอาหารที่เราสั่งก็มาแล้วเนาะ เราสิมานั่งล้าๆบ่ได้ เราต้องสั่งอาหารร้านเพิ่นเนาะ ก็คือสั่งมาเป็นเสี่ยวหลง虾 อันนี้เอาถิ้มอันนี้กินเนาะ ความหมายก็คือ这个扔这个吃 สิบนาทีผ่านไปก็คือเกลี้ยงมาบๆเลย แล้วบัดนี้เราก็กินของหวานต่อหมากแตงโม หมากแตงโมเขาเจ้าจะเอิ้นว่า西瓜เด้อ
สบายดี
สบายดี สบายดี
สบายดี
我要考你
啊
我要
สบายดี
แล้วตอนนี้ก็ฮอดยามกลับบ่อนกลับที่แล้วเนาะเป็นเวลาประมาณแปดโมง ตอนนี้นี่เราได้มาแวะครัวบ่อนหนึ่งมันเป็นทางผ่านที่เรากำลังจะกลับห้อง ก็คือรู้สึกว่าเป็นแนวใดทุกคนเบิ่งเอา ลมพัดช่วยๆแล้วก็เป็นจั่งซี้ <laughs> งามบ่ล่ะทุกคนคิดว่า ขี่รถถีบอยู่นี่บ่เมื่อยเลย ย่างยังสิเมื่อยกว่า เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นภูขึ้นหยังก็คือขี่ไปเรื่อยๆมีแต่ระวังรถ